พุทธังบูเชมิธัมมังบูเชมิสังฆังบูเชมิผู้ทำยาว่าพระแม่กาตาตาพอจึงเขาจับความเสือก็เป็นธรรมทั้งลูกเขานี้เจอหมดจริง ยามเดี๋ยวขาดปีตะปาทั้งหมดทั้งสิ่งขอย้อนไปพระราชสังขาทั้งที่
ช่วงปี 2374 เป็นต้นมา ทางเมืองเชียงใหม่ได้ส่งเจ้าหน้าที่รวมทั้งผู้คน นำโดยเจ้าแก้วเมืองมา เดินทางผ่านเบียงเหนืออำเภอปายเข้ามาสู่บ้านปางหมู จากบ้านปางหมูก็เข้ามาสู่ที่ตั้งเมืองแม่ฮ่องสอน ซึ่งเดิมเรียกว่าบ้านแม่ร่องสอน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผู้คนที่เป็นคนไทยใหญ่ก็อพยพเข้ามาอยู่ที่นี่หนาแน่นขึ้น จนกระทั่งปี 2397 เริ่มมีการสร้างวัดวารามต่างๆขึ้นในตัวเมืองแม่ฮ่องสอน และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ คนไทยใหญ่ก็เอางานศิลปะชั้นสูงที่เราเรียกว่าต้องลายหรือศิลปะการเจาะสังกะสีประดับวัดวาอารามที่สร้างขึ้น
ปานซอยเป็น คำภาษาไทยใหญ่นะครับที่มีสำเนียงเพี้ยนมาจากคำว่าปานเชว ในภาษาพม่านะครับ คำว่าปานเนี่ยมีความหมายแปลว่าดอกไม้ ส่วนคำว่าเชวเนี่ยก็หมายความว่าทองคำนะครับสองคำนี้เป็นคำเรียกที่อยู่ในภาษาพม่าคำว่าปานซอยเป็นคำที่เรียกรวมๆนะครับแต่เมื่อดูจากตัวการประดับตกแต่งงานศิลปกรรมของไทยใหญ่เขางานปานซอยจะอยู่ที่ตัวชายคา ที่ตัวชายคาเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบอยู่3ส่วน ปานซอยเนี่ยจะเป็นส่วนที่มันเป็นลวดลายที่ย้อยลงมา แล้วก็ส่วนลวดลายที่มันตั้งขึ้นไปด้านบนเนี่ยก็จะเรียกว่าปานต่อง บางที่ก็สำเนียงอาจจะเป็นปานถ่องก็ได้นะครับแล้วก็จะมีส่วนตรงกลางด้วยที่เป็นแถวหน้ากระดานคาดเอาไว้ ก็จะเรียกว่าเป็นลายพอง แต่ในภาพรวมแล้วเนี่ยงานปานซอยก็คือเรียกทั้งหมดนะครับที่เป็นงานตกแต่งชายคาตรงนั้น
สถาปัตยกรรมในวัดวาราม ที่สำคัญที่สุดนะครับ ตามวัดของคนไทยใหญ่เนี่ยจะนิยมสร้างศาลาการประเรียน ส่วนที่สำคัญที่สุด ส่วนที่เป็นที่ประดิษฐานพระรูปนั้น จะมีการสร้างปราสาท ซึ่งภาษาไทยใหญ่ก็เรียกว่าจองพลา อาจจะเป็น 5 เป็น 7 หรือเป็น 9 ชั้น
การทำจองพลาของพ่อครั้งแรกเมื่อก่อนนั้นเคยมีพระเฒ่าวาดินชัยพรหม เป็นคนทำอยู่แล้วนะครับทำอยู่แล้วให้ทำกับมีคนจ้างทำถวายวัดปี 2542 ปีนั้นไม่มีใครทำถวายวัดพ่อก็มานอนวัดก็เลยบอกกันว่าไม่มีใครทำก็จะลองทำดูว่าทำจองพลาครั้งแรกพื้นฐานก็มีอยู่แล้วตั้งแต่อายุ 16-17 ที่ทำมา แล้วก็ทำไปเรื่อยๆทำจองพลาไปก่อนแล้วก็มาจ้างทำปานซอยตกแต่งวัดวาอาราม
เมืองแม่ฮ่องสอนนี้ เราจะเห็นศิลปะการเจาะสังกะสีเฉพาะตามวัดวาราม ไม่ว่าจะเป็นศาลาการประเรียน โบสถ์หรือเจดีย์ก็ตาม ซึ่งไม่นิยมที่จะไปใช้ตามบ้าน
การสร้างสรรค์ลวดลายที่อยู่ในงานปานซอยงานต้องลายเนี่ยมีคำเรียกที่เรียกว่าเป็นลายหมอกนอนเครือ ซึ่งมันก็หมายถึง ลายเครือเถาในภาษาไทยของเรานั่นเองที่พบเห็นอยู่มากนะครับก็จะเป็นลวดลายพันธุ์พฤกษาพวกดอกไม้ มีใบไม้แล้วก็มีก้านที่ช่างเขาจะออกแบบนะครับให้มันมีลักษณะของการขดไปขดมา
ศิลปะการต้องลายหรือการเจาะสังกะสีนั้นแน่นอนว่าผู้ทำหรือช่าง จะต้องมีความรู้มีความสามารถช่างที่จะเจาะสังกะสี ถ้าจะเอาลายไทยใหญ่ไปประกอบนั้น สิ่งแรกที่เขาต้องมีความรู้ก็คือการเขียนลาย
การทำปานซอยจะมีอยู่3ขั้นตอนนะครับที่ขั้นตอนที่1เราก็ต้องไปวัด ความกว้างก็ดีความยาวก็ดีเรารู้ว่าความเหมาะสมตรงนี้จะเอาความสูงเท่าไหร่ เมื่อได้ความยาวที่ตามเราต้องการเราก็ต้องมา วาด ในกระดาษสร้างแบบของเรา คือเมื่อเราวาดเสร็จเราก็มาต่อในกระดาษสร้างแบบของเราในขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ก็คือ เราก็ไปตัด สังกะสี เพื่อที่จะมาเอาเราเอากระดาษสร้างแบบเราทับบนลงบนสังกะสีใช้สีเมจิกวาดลงตามเลยลวดลายของเรา เมื่อวาดเสร็จแล้วก็คือเป็นขั้นตอนที่2คือเท่านั้นเอง ขั้นตอนที่3เนี่ยครับคือเราทำลวดลายก่อนที่จะมาเจาะ ลายเส้นไหมก็ดีลายไข่ปลาก็ดีแล้วก็ทำลวดลายเสร็จแล้วก็เจาะ ตามที่เราวาดไปทั้งหมดในบนสังกะสีนั่นแหละอันนี้คือเป็นการ ทำปานซอย
งานปานซอยในปัจจุบันนะครับนอกเหนือไปจากการที่จะสร้างเพื่อที่จะใช้ในการประดับศาสนสถานแล้วเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีในเรื่องของการที่นำเอางานปานซอยงานต้องลายเนี่ยไปสร้างเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนต่างๆคิดว่ามันเป็นแนวทางหนึ่งนะครับที่จะทำให้งานปานซอยเนี่ยสามารถที่จะ อยู่ต่อได้ ผู้คนที่นั่นนะครับซึ่งตระหนักถึงมรดกทางวัฒนธรรมที่มีการสืบทอดและการส่งทอดมาตลอดนะครับในช่วง100 ปีที่ผ่านมาก็คิดว่าวัฒนธรรมที่นั่นมีความเหนียวแน่นในแง่ของทั้งความเชื่อและในแง่ของการปฏิบัติด้วย
มันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนอยากให้มีการสืบทอดให้นานๆนะแก่ลูกหลาน เพราะว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเราก็ทำอย่างนี้มาตลอดตั้งแต่บรรพบุรุษของเราอยากจะให้ทำเป็นหลักสูตรของแต่สถานศึกษาต่างๆก็ยิ่งดี เพื่อให้มีการสืบทอดในการ รักษา ศิลปะ ในการต้องลายปานซอย ของชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนแห่งนี้ให้มีสืบทอดไปนานแสนนาน